เมื่อตอนจบที่เป็นตอนจบจริงๆ เดินทางมาถึงแล้ว กับบทสรุปสุดค้างคาของพวกเรแกนในภารกิจกอบกู้สิ่งผิดปกติจากตอนที่แล้ว และความรักที่ดูจะมาถึงทางตัน ไปพบกับหนึ่งในตอนที่เศร้าที่สุดกันได้ในสรุป Inside Job ซีซั่นที่สอง อี พี ที่แปด ครับ ช่วงเนี้ยเปื่อยๆแฮะ หาเพื่อนมาเล่นเกมด้วยยากมากๆ เราก็เลยไปเจอแอปหนึ่งมาครับทุกคน ชื่อว่า Gamingo เป็นแอปหาตี้เล่นเกม แค่ ห้า วินาทีก็จับคู่สำเร็จและแถมได้ตี้คุณภาพด้วยนะ แล้วเรายังจะได้รับรางวัลทุกวันผ่านการทำภารกิจ แค่ล็อกอินและดูคลิปสั้นๆ ก็จะได้ แปดร้อยเอ็ด Robux หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชร FreeFire หรือ หกสิบ คูปอง RoV แบบชัวร์ๆด้วยละ อย่างเร็วที่สุดแค่ทำภารกิจ สาม วันก็ได้รับรางวัลแล้ว ทำไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งได้เรื่อยๆ เออ แล้วที่นี่เขาจะเป็นชุมชนเกมต่างๆนะครับที่รวบรวมผู้เล่นหลายแสนคน จะหาตี้เล่นเกมหรือว่าหาเพื่อนใหม่ แค่ ห้า วินาทีเท่านั้น ระบบ Gamingo เขาจะช่วยคัดตี้ที่เจ๋งที่สุดให้เราทันที แถมเรายังแชทคุยกับเพื่อนตอนเล่นเกมได้ เสียงชัด ไม่ delay อีกด้วย แถมยังมีฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมที่จะเคลียร์ไฟล์ขยะในเครื่องเราออกให้ แล้วก็เร่งประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้เราแบบเต็มที่ มีตี้ดีไม่พอ เครื่องยังลื่นอีกต่างหาก แอป Gamingo ของดีแบบนี้ต้องรีบไปโหลดมาแล้วนะครับ เพื่อนใหม่ๆ แปดร้อยเอ็ด Robux หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชร FreeFire หรือว่า หกสิบ คูปอง RoV ฟรีๆ รอทุกคนอยู่นะ ทุกคนโหลด Gamingo ได้ใน Google Play หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของซีซั่นที่สองแล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ให้ครบ สามพัน ไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว พวกเราไปลุยกับตอนจบที่เศร้าที่สุดกันได้เลยครับ โอเค พ่อกับเจ้านายชั่วติดคุก ความเป็นจริงกลับมาปกติ ไม่ได้นอนเลยสักชั่วโมงเดียว แฟนไม่ตอบ แถมยังเสียนิ้วก้อยไปอีก เรแกนในสภาพที่ดูไม่จืดสุดๆกำลังบ่นถึงเรื่องเฮงซวยที่ผ่านมาตลอดทั้งซีซั่น ในที่สุดเรื่องเลวร้ายก็ผ่านพ้นไปสักที และขณะที่ลิฟต์เปิด เธอก็ต้องอึ้งกับภาพตรงหน้า มันคือเหล่าพนักงานของ Cognito Incorporated ที่แห่มาต้อนรับเจ้านายคนใหม่ด้วยความยินดีสุดๆ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนหัวหน้าอย่างเดียวนะครับ แต่หมายถึงว่าเรแกนลิดลีย์ได้พาพวกเขารอดจากความเป็นจริงที่บิดเบือนมาได้ รวมถึงช่วยให้พวกเขาพ้นจากจอมเผด็จการอย่างแรนอีกด้วยทว่าชั่วโมงแห่งความดื่มด่ำก็มักจะอยู่ไม่นาน เมื่อรอนสเตตเลอร์ส่งข้อความตอบกลับมาหาเธอ เรแกน เรามีเรื่องต้องคุยกัน โอ้โห แค่นี้ก็ไม่ต้องบอกก็รู้แหละครับ ว่าประโยคเนี่ยมันประโยคบอกเลิกชัดๆ เรแกนตัวแข็งทื่อ ช็อกกว่าเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนทำให้เธออีก แต่งานก็ต้องทำต่อไปก่อน ในห้องประชุม เหล่าผู้นำขององค์กรเงาทั้งหกมารวมตัวกัน และร่วมยินดีกับเรแกนในฐานะผู้นำของ Cognito Incorporated คนใหม่ และสิ่งที่เรแกนเหนือกว่าแรนคือกลุ่มสมคบคิดทั่วโลกนั้นสนับสนุนเรแกนทั้งหมด งานนี้เธอก็เลยตอบกลับความเชื่อใจนั้นโดยภารกิจสำคัญของตอนนี้ คือการตามเก็บกวาดความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโปรเจกต์ reboot บนเส้นเวลาของพวกเรา ซึ่งมันคือช่องโหว่ที่ย้อนแย้งกันอยู่ เช่น คนดังบางคนเป็นเรปทอย ไมค์เป็นเอเลี่ยนที่มาจากดาวเคราะห์น้อย ความจริงคือโลกแบนไม่ใช่ทรงกลม รวมถึงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสองซีซั่นด้วย โดยอัลฟาเบต้าได้คำนวณเวลามาให้แล้ว เรามีเวลาทั้งหมด หก ชั่วโมงในการควบคุมช่องโหว่ทุกอัน ถ้าไม่ทันเวลาช่องโหว่พวกนั้นจะมีผลถาวร ภารกิจของตอนนี้จึงเริ่มต้นขึ้น แต่ก่อนจะลุยกัน เรแกนขอคุยกับเบลดตัวต่อตัวสักหน่อย เธอเอาประโยคที่รอนพิมพ์มาให้ดู เบลดก็รู้เลยแหละครับว่าถ้าไม่ใช่บอกเลิกก็ต้องเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแน่ๆ เรแกนได้ขอให้เบลดช่วยคุมที่นี่แทนเธอสักหนึ่งวันได้ไหม เธอจะได้ไปสะสางเรื่องที่ค้างคาให้จบ ซึ่งเบลดเองก็ไม่รู้จะบ่ายเบี่ยงยังไง แต่เพื่อให้เรแกนเพื่อนรักมีความสุข เขายอมทำได้อยู่แล้ว แต่ทว่าการเป็นหัวหน้าที่ต้องตัดสินใจเรื่องยากๆเสมอเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะคนในทีมไม่ยอมเชื่อฟังเขา ก็แง่สิก็ไอ้พวกนี้มันติงตองเหมือนเองนี่หว่าเบลดก็เลยโชว์ความบ้าด้วยการทำลายของรักให้ดูซะเลยว่าเขาเนี่ยเอาจริงเอาจังขนาดไหน คนในทีมก็เลยอยากรู้ว่าถ้าตามเกมของหมอนี่ไปมันจะเกิดอะไรขึ้น เลยยอมเป็นลูกน้องให้หนึ่งวันก็ได้ โดยภารกิจแรกคือการกำจัดสิ่งผิดปกติในวอชิงตันดีซี ไหนเรามาดูกันสิว่าเบลดจะทำหน้าที่แทนเรแกนได้ดีแค่ไหนกัน ก่อนภาพจะตัดกลับมาที่เรแกน เธอมาหารอนถึงที่ และพบว่าเขากำลังเก็บของย้ายออกไปจากที่นี่ เรแกนรู้ชะตากรรมตัวเองแล้วแหละว่าต้องเลิกกันชัวร์ เพราะการทำงานให้องค์กรเงา รังแต่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเรายุ่งยาก แต่อยู่ๆ รอนก็เดินมาจูบเธอซะงั้น และบอกรักเธอ เราถึงให้ดูสิ่งที่เขาได้ทำเตรียมไว้ให้เรแกนอีกด้วย ฉันเนี่ยรักเธอนะเรแกน และเรื่องที่รอนอยากจะคุยกับเรแกน มันอยู่ในสมุดภาพที่เขาทำขึ้นมาทั้งหมด แอปเปิลตัน วิสคอนซิน มันคือสมุดภาพที่จำลองเมืองเล็กๆ สงบสงบที่จะไม่มีใครรู้จักเรา รวมถึงภาพตัดต่อต่างๆของทั้งคู่ที่เต็มไปด้วยความสุข แม้มันจะไม่ใช่เรื่องจริง และยังมีพาสปอร์ตกับบัตรยืนยันตัวตนปลอมอีกด้วย เพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้ รอนเขารู้ดีว่าถ้าเราทั้งคู่ไม่ออกจากองค์กรเงา เราจะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตแบบนี้แน่ๆ ยิ่งเห็นนิ้วที่ขาดของเรแกน รอนยิ่งมั่นใจใหญ่เลยว่าอยู่ไปก็มีแต่อันตราย เธอจะทำงานให้กับพวกพาราดอนผ้าคลุมทำไมในเมื่อพวกนั้นยังไม่เคยเปิดเผยตัวจริงให้เรารู้ด้วยซ้ำ ซึ่งก่อนหน้านี้รอนเขาคิดอยากจะออกจากงานอยู่แล้วล่ะครับ แต่ที่อยู่ต่อเพราะเรแกนมีค่าพอให้เขาอยู่ แต่ตอนนี้เรามีโอกาสเลือกนะว่าจะอยู่ต่อแล้วรอคอยวันที่ความสัมพันธ์เราจบลง หรือจะใช้ปืนลบความทรงจำครั้งสุดท้าย ลบความทรงจำของเราและสร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยสมุดภาพแห่งความสุขในแอปเปิลตัน ถ้าเราจำความลับสุดยอดไม่ได้อะพวกพาราดอนผ้าคลุมก็จะไม่ตามตัวเรา เราจะเป็นอิสระและใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขด้วยกันได้นะ รอนได้สาธยายถึงชีวิตวัยเกษียณที่มีความสุขกับเรแกนในชานเมืองเล็กๆ กับลูกสักคนสองคน หวังว่าเราทั้งคู่จะแก่ไปด้วยกันนะเรแกน เขา รู้ว่ามันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ก็เลยให้เรแกนไปคิดทบทวนดูก่อนยิ่งทำให้เธอคิดหนักเข้าไปอีกว่าระหว่างการขึ้นเป็นผู้บงการโลกและสร้างโลกให้ดีขึ้นแบบที่เธอตั้งใจหรือจะบอกลาองค์กรเงาและใช้ชีวิตที่เหลือกับชายคนรักอย่างมีความสุขบอกเลยว่าเป็นตัวเลือกที่หนักใจสุดๆเลยแหละครับก่อนภาพจะตัดมาที่ทีมงานที่ภารกิจเก็บกวาดก็ลุล่วงดีอยู่แหละจนกระทั่งมาถึงความผิดปกติชิ้นสุดท้ายที่อัลฟาเบต้าได้ตรวจเจอโดยพวกเขากลับต้องเจอเจ้าหมาน้อยในชุดบาสจากในเรื่องแอร์บัตซะอย่างนั้นโดยน้องหมาเป็นสิ่งผิดปกติจากโปรเจกต์ Reboot นั่นแหละครับเพราะไม่มีตำราเล่มไหนที่บอกว่าหมาเล่นบาสได้แบบนี้เอาล่ะเรามากำจัดเจ้าหมานี้ให้จบๆกันเถอะแต่ทว่าเจ้าหัวหน้าทีมดันไม่ยอมซะอย่างนั้นพวกนายดูสินอนมีผมทรงกระบังลมเหมือนฉันเลยนะใครจะไปทำลงล่ะเอาเลยสิดูเหมือนจะมีเรื่องลำบากใจอีกเรื่องโผล่มาอีกแล้วนะขณะที่ด้านของเรแกนเธอกำลังเก็บของในห้องแลบพลางทบทวนว่าจะเอายังไงดีอยู่เรแกนยอมรับตรงๆว่าเธอก็คิดถึงโมเมนต์กับรอนที่ทำภารกิจให้องค์กรลับอยู่เหมือนกันนะซึ่งเบลดก็เดินเข้ามาพอดีและต้องรู้ข่าวร้ายว่าเรแกนกำลังตัดสินใจจะลาออกจากที่นี่และให้เบลดเป็นหัวหน้าอย่างถาวรไปเลยและแม้เบลดจะรู้ตัวเองว่าเขาเอาทีมไม่อยู่แน่ๆแต่ก็ตอบรับว่าทำได้ไปเพราะดูจาก deadline บนปฏิทินนิ้วก้อยที่ขาดและยาคลายเครียดบนโต๊ะทำงานของเรแกนแล้วแล้วก็ถ้าให้เรแกนหลุดพ้นจากคอกนิโตอิงส์และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขขอแค่ให้เรแกน happy อะนะเขาก็ไม่สนใจอะไรแล้วล่ะเขาจะรับช่วงต่อตรงนี้ไว้เองทั้งคู่ได้สวมกอดกันราวกับเป็นการบอกลาหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปนะทว่าขณะที่เรแกนกำลังขึ้นลิฟต์อยู่นั้นอยู่ๆลิฟต์ก็เกิดรวนและเปลี่ยนเป็นสีแดงซะอย่างนั้นก่อนที่มันจะเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วพาเธอมาโผล่ที่โบราณแห่งหนึ่งมันเป็นที่ที่กลุ่มพาราดอนผ้าคลุมอยู่นั่นเองแหละครับพวกนี้มันรู้ความจริงแล้วว่าแรนแอบซ่อนโปรเจกต์ Reboot เอาไว้และไม่ได้ทำลายมันทิ้งพร้อมขอบคุณเรแกนที่ช่วยสาสางความผิดปกติบนโลกจากเครื่องนี้ให้และในที่สุดพวกนี้ก็จะเปิดเผยความจริงทั้งหมดให้เรแกนรู้สักทีเพื่อแทนคำขอบคุณที่เธอมีผลงานที่น่าพอใจเอาล่ะสิครับความเป็นจริงเหล่านั้นมันคืออะไรกันแน่ขณะที่ด้านของเบลดเรียกว่าวุ่นวายเลยแหละครับอัลฟาเบต้าอธิบายผลกระทบให้ฟังว่าอีกสี่ชั่วโมงเมื่อจักรวาลเรารวมเข้ากับความเป็นจริงที่ว่าหมาเล่นบาสได้จะเกิดผลกระทบลูกโซ่อย่างใหญ่หลวงและเกิดการวิวัฒนาการของหมาโดยมันจะเริ่มมีนิ้วโป้งจับลูกบิดประตูได้มีความคิดเป็นของตัวเองเกิดการแบ่งขั้วทางการเมืองจนกลายเป็นสงครามพิภพสุนัขและเมื่อนั้นมนุษย์โลกก็จะสิ้นสลายโอ้โหเรียกว่าดูวุ่นวายสุดๆเลยแหละครับและทางป้องกันเดียวก็คือตัดใจกำจัดเจ้าแอร์บัตนั่นซะมันจะได้จบๆแต่เบลดนั้นไม่ยอมและยืนยันว่าจะหาทางแก้ด้วยตัวเองแล้วเรามาดูกันว่าไอ้หมอนี่มันจะแก้ด้วยทางไหนกันนะนะ ขณะที่เราก็จะได้รู้ความจริงของพาราดอนผ้าคลุมไปพร้อมกับเรแกนโดยสมาคมได้ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อโลกของเรามีสังคมแรกเกิดขึ้นครับเพราะมีมนุษย์บางส่วนที่ฉลาดกว่ามนุษย์ถ้ำคนอื่นๆแต่กลับถูกคนรู้น้อยเย้ยหยันในความรู้แจ้งทำให้เหล่าผู้ที่เจริญตระหนักได้ว่าเราจำเป็นต้องปกป้องมนุษย์จากตัวพวกเขาเองและหากพวกนั้นไม่ฟังมันก็ต้องเจอกับอำนาจที่เหนือกว่าและเมื่อนั้นแหละครับพาราดอนผ้าคลุมชุดแรกจึงถือกำเนิดขึ้นพวกเขาปฏิบัติการจากเงามืดใช้ความรู้ลึกลับและเฝ้าจับตาดูมนุษยชาติอยู่เบื้องหลังแต่คำถามที่เรแกนสงสัยก็คือแล้วพวกภัยพิบัติล่ะทั้งไฟป่าไข้มรณะทำไมรู้ทั้งรู้ถึงไม่ออกมาหยุดคำตอบที่ได้ก็คือก็พวกเขาเองนี่แหละที่เป็นคนปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นสู่โลกรวมถึงเรือล่มในไททานิกพวกเขาก็ยังอยู่เบื้องหลังเลยเหตุเพราะประชาชนนั้นล้นโลกจนเกินไปทำให้ต้องเกิดระบบนี้ขึ้นมาการทำลายคนส่วนน้อยเพื่อประโยชน์สุขของคนหมู่มากนั่นเองเอาล่ะสิครับนี่มัน what the f อะไรวะเนี่ยที่แท้พวกเองมันก็เป็นแค่เผด็จการที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนั่นเองภาพตัดกลับมาที่เบลดทางแก้ที่หมอนี้คิดได้อะสมก็เป็นเขาจริงๆนะเขาจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าหมาเล่นบาสไม่มีอยู่จริงหรอกโดยถ้าเราตัวตัวกับหมาเล่นบาสแล้วมันเกิดชนะเราได้นะเขาจะยอมให้กำจัดทิ้งได้เลยและผลเป็นไงรู้ไหมครับแอร์บัตชนะเบลดแบบขาดลอยสุดๆเพราะงั้นแอร์บัตก็เลยต้องถูกกำจัดก่อนที่มันจะขึ้นครองโลกของเราทำลายหมานั่นซะก่อนที่มนุษยชาติจะล่มสลายอัลฟาเบต้ายื่นปืนให้เบลดทำเรื่องที่ลำบากใจที่สุดในชีวิตเบลดบอกให้ทุกคนเดินออกไปก่อนเขาว่าขอความเป็นส่วนตัวสักหน่อยทุกคนก็เลยเดินออกไปโดยหารู้ไหมว่าคนดูเขารู้กันอยู่แล้วแหละว่าไอ้หมอเนี่ยมันจะกำจัดแอร์บัตหรือเปล่าเนี่ยดิเฮ้ย แล้วภาพก็ตัดมาที่พาราดอนผ้าคลุมอีกครั้งหลังจากเรแกนรู้ต้นกำเนิดของพวกเขาแล้วทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องอนาคตกันบ้างพาราดอนผ้าคลุมนั้นได้เล็งให้เรแกนมาเป็นหุ้นส่วนแทน เจ อาร์ นานแล้วเพราะเธอฉลาดที่สุดในโลกไม่แพ้พ่อตัวเองแต่ติดตรงที่ความสัมพันธ์ฉันพ่อลูกของเรแกนกับแลนนั่นแหละครับแต่หลังจากมันเข้าคุกไปแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องค้างคากันอีกและหลังจากนี้อะไรที่เรารู้เธอก็จะรู้ด้วยคิดว่าไงล่ะ ซึ่งเรแกนเขาคิดว่าไม่มีมนุษย์คนไหนสมควรจะปกครองมนุษย์ด้วยกันเองหรอกแต่เธอเสนอวิธีสร้างอัลกอริทึมที่จะปกครองโลกอย่างเที่ยงธรรมได้ซึ่งเป็นสิ่งที่เธออยากทำมานานมากๆแล้วใน Cognito Inc แต่ตอนนี้เธอมีโอกาสที่สามารถทำให้ทั้งโลกได้เลยนะเรแกนก็เลยตาลุกวาวที่จะได้ทำตามความฝันในฐานะมนุษย์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกแต่เธอก็ลืมคิดไปว่าชิบหายแล้วถ้าเธอเลือกทางเนี้ยเรื่องแอปเปิลตันของเรากับรอนล่ะมันจะเป็นยังไงกันต่อก็เลยต้องมาปรึกษากับเจ้าอัลฟาเบต้าอีกครั้งว่าเอายังไงดีวะเนี่ยมันต้องมีทางออกสิทางออกที่เธอจะไม่ต้องออกจากงานแถมยังได้คบกับรอนต่อด้วยน่ะอัลฟาเบต้าก็เลยพามาห้องจำลองที่เคยใช้กับแรนกับทามิโกะเมื่อตอนก่อนๆโดยเขาได้เชื่อมต่อเครื่องสแกนความเป็นจริงจากตอนที่แล้วเข้ากับห้องโฮโลแกรมและตั้งโปรแกรมให้คัดเลือกเหลือเพียงเส้นเวลาที่จะทำให้เรแกนมีทุกอย่างได้ ที่เธอต้องทำก็คือคัดเส้นเวลาที่เธอชอบที่สุดมันก็เท่านั้นเองเรแกนขอบคุณอัลฟาเบต้าที่ทำทุกอย่างให้ผิดกับหุ่นยนต์เผด็จการเมื่อซีซั่นที่แล้วเลยซึ่งหมอเนี่ยก็บอกว่าห้องนี้ได้เปลี่ยนแปลงเขาให้มีจิตใจที่อ่อนโยนมากขึ้นซึ่งเขาได้เรียนรู้ความรู้สึกเป็นครั้งแรกในห้องนี้จากสัมผัสของทามิโกะแม่ของเรแกนได้เลยครับก่อนจะเดินออกไปให้ความเป็นส่วนตัวกับเรแกนในขณะที่ด้านของเบลดมันก็ตามคาดได้เลยครับเขารีบพาแอร์บัดหนีออกมาให้ไกลที่สุดเพื่อจะได้ไม่ต้องกำจัดมันแต่ก็ถูกทีมที่รู้ทันมาขัดขวางเอาไว้ซะก่อนเกิดการปะทะคารมขึ้นเล็กน้อยจนอยู่ๆเบลดมันก็นึกอะไรดีๆออกเฮ้ยเดี๋ยวนะฉันเป็นหัวหน้านี่วาฉันสามารถสร้างกฎของฉันขึ้นมาเองได้นี่จนเกิดไอเดียหนึ่งขึ้นมาที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกับแอร์บัดที่เป็นสิ่งผิดปกติจากเส้นเวลาได้เช่นเดียวกับเรแกนที่ก็ค้นหาเส้นเวลาที่จะอยู่ร่วมกับรอนโดยไม่ทิ้งงานได้สักทีแต่ความเป็นจริงนั้นมันไม่ได้สวยหรูแบบในความฝันเพราะไม่ว่าเรแกนจะหาอีกกี่เส้นเวลาอีกกี่มิติความเป็นจริงในทุกๆความเป็นจริงนั้นก็จะเกิดปัญหาตามมาเสมอสุดท้ายมันก็จะจบแบบเดิมคือรอนยอมลบความทรงจำทุกอย่างยอมเลิกกับเรแกนส่วนเรแกนก็จะบ้างานจนไม่สนความสัมพันธ์ที่สู้ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ซึ่งไม่ว่ามันจะทำยังไงแอปเปิลตันในฝันก็จะพังทลายลงเพราะความสัมพันธ์ที่ toxic ของทั้งคู่อยู่ดีจนกระทั่งเรแกนเลื่อนมาเจอมิติความเป็นจริงหนึ่งที่มีป้ายแอปเปิลตันเมืองแสนสุขในอุดมคติติดไว้คู่กับภาพวาดครอบครัวบนตู้เย็นรอนได้เดินผ่านตัวเธอไปพร้อมจูบกับภรรยาอย่างมีความสุขแหวนแต่งงานนั่นบ่งบอกชัดเจนเลยแหละครับว่าความเป็นจริงนี้แหละคือความเป็นจริงเดียวที่เธอตามหาอยู่อย่างน้อยมันก็ยังมีหวังอยู่แหละนะ ส่วนทางด้านเบลดเองก็คิดกฎขึ้นมาใหม่ในเมื่อหนังสือไม่มีบอกว่าหมาสามารถเล่นบาสได้เราก็ทำให้มันมีบอกสิถ้าหมารู้ตัวเองว่าเล่นบาสได้แต่พัฒนาไปเป็นนักกีฬาอาชีพไม่ได้มันก็จะเป็นนักกีฬาอาชีพไม่ได้นั่นเองและถ้าเป็นนักกีฬาอาชีพไม่ได้นะก็จะไม่เกิดวิวัฒนาการแล้วสงครามล้างเผ่าพันธุ์ก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองแล้วเบลดก็สั่งให้คนในแบนหมาจากวงการ เอ็น บี เอ แล้วพิมพ์หนังสือแบนหมาออกจากการแข่งทันทีเท่านี้มันก็สิ้นเรื่องแล้วเมื่อทุกอย่างลุล่วงหมาก็จะไม่เกิดวิวัฒนาการ ดูเหมือนเบลดจะยับยั้งสิ่งผิดปกติของเส้นเวลาได้ทันเวลาเลยแหละแต่มันจะใช่แบบนั้นจริงๆหรือวะเนี่ยขณะที่ด้านของรอนสเตดเลอร์ก็ได้นัดพบกับเรแกนในวันย้ายของออกจากบ้านพอดีรอนมารับเรแกนถึงคอนนิโตอิงส์และพร้อมจะย้ายไปแอปเปิลตันด้วยกันในที่สุดความรักของทั้งคู่ก็จะสมหวังสักทีมันเป็นเวลาที่ยาวนานจนจบซีซั่นเรแกนกับรอนตระเตรียมแผนการอย่างแม่นยำเพื่อสร้างความทรงจำอันแสนสุขในสมุดภาพให้กันและกันโดยมีเวลาทั้งหมดหกสิบวินาทีหลังจากยิงลบความทรงจำไปแล้วฉันรักเธอนะเรแกนรอนอาสาจะขอนอนก่อนเพื่อหวังว่าหลังจากเนี้ยเขาจะได้นอนหลับกลางวันได้สบายใจสักทีนะ รอนลงมือยิงปืนลบความทรงจำใส่สมองตัวเองแล้วผล็อยหลับไปในหกสิบวินาทีต่อจากนี้คือสิ่งดีๆที่จะทำให้ตัวเขามีความสุขที่สุดจวบจนช่วงสุดท้ายของชีวิตแต่ทว่าแทนที่เรแกนจะเปิดสมุดภาพแอปเปิลตันที่ตรัสเตรียมกันไว้เธอกลับหยิบโพยใบหนึ่งขึ้นมานายชื่อมาร์ตินฮอว์กินส์นายอยู่นอกเมืองแอปเปิลตันวิสคอนซินนายเคยลำบากมานานมากแต่นายได้ทำสิ่งที่กล้าหาญนายเสี่ยงมีชีวิตใหม่เพราะนายรู้ตัวว่านายสมควรจะมีฉันพยายามหาทุกความจริงที่นายจะมีความสุขที่สุดซึ่งนายจะพบมันเข้าสักวันแต่ มันจะไม่มีฉัน เรแกนน้ำตาไหลอาบหน้าเพราะเธอตระหนักได้แล้วว่ามิติความเป็นจริงที่เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งคู่นั้นคือเราจะต้องแยกทางกันเท่านั้นพร้อมเผยให้เห็นภาพที่ผู้หญิงคนหนึ่งทรงผมคล้ายกับเรแกนหันหน้ามาหาเขาซึ่งเป็นภาพเดียวกับที่เรแกนมองมันเป็นครั้งสุดท้ายในห้องจำลองนั่นเองแม้มันจะเป็นเรื่องเจ็บปวดแม้มันจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่มันก็คือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตอนนี้นายเป็นอิสระแล้วนะรอนขอโทษที่ฉันไปต่อกับนายไม่ได้ฉันจะคิดถึงนายนะรอนแต่ถ้าเป็นไปได้อะฉันหวังว่านายจะคิดถึงฉันเหมือนกันกอดและจูบสุดท้ายของเรแกนประทับลงบนตัวรอนชายคนที่เธอรักที่สุด มันจบแล้วในที่สุดหกสิบวินาทีสุดทรมานก็ผ่านพ้นไปเข้าสู่ความเป็นจริงที่ผู้นำจะต้องตัดสินใจเรื่องที่ยากๆเสมอเรแกน move on จากทุกสิ่งแม้มันจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตามแต่อย่างน้อยถ้าคนที่รักมีความสุขตัวเธอเองก็อาจจะมีความสุขในภายหลังก็ได้เพราะงั้นเรามาลุยงานบ้านนี่กันต่อเถอะโว้ยลาก่อนแอปเปิลตัน เรแกนได้ตอบรับข้อเสนอกลายเป็นหุ้นส่วนของพาราดอนผ้าคลุมและเข้าเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกและกลับไปหาเบลดที่ทำงานเพื่อบอกความจริงเกี่ยวกับรอนจริงอยู่ที่รอนเจอทางออกแล้วแต่เรแกนนั้นต้องจำไม่ลืมไปตลอดชีวิตแต่เอาเถอะเราไม่มีเวลาให้เสียใจมากนะมาลุยกันต่อเถอะตอนนี้เรแกนได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของพาราดอนผ้าคลุมแล้วและเธอจะต้องรู้ความจริงให้ได้ว่าอะไรอยู่ภายใต้ผ้าคลุมนั่นเบลดเรแกนและแอร์บัตที่มีนิ้วโป้งงอกออกมาแล้วจะต้องร่วมมือกันกับทีมคนไม่เต็มบาทตามหาความจริงเบื้องหลังพาราดอนผ้าคลุมให้ได้แต่พวกเขากลับหารู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างแต่อยู่ในสายตาของพวกนั้นอยู่แล้วพวกเขากำลังรอให้เรแกนทำแบบนั้นอยู่พอดีเลยล่ะเสร็จสิ้นแล้วสัญญาลุล่วงดีถึงเวลาแล้วที่เราจะได้เริ่มโครงการ เอ็กซ์ สามสิบเจ็ด สักทีก่อนภาพจะตัดจบไปทิ้งปมให้เราคิดต่ออีกมากมายและแน่นอนปริศนาและความลับภายใต้ทฤษฎีสมคบคิดปลอมๆยังคงรอเราค้นหาคำตอบอยู่ เอ็กซ์ สามสิบเจ็ด คืออะไรแอร์บัตจะครองโลกของเราไหมและเรแกนกับรอนจะได้กลับมาเจอกันอีกทีหรือเปล่าคงได้แต่ภาวนาให้มีต่อได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับตอนจบของ Inside Job ซีซั่นที่สอง เรียกว่าเศร้ามากๆเลยใช่ไหมนะครับ โคตรหน่วงเลยแต่ที่หน่วงกว่านั้นก็คือ มันเป็นตอนจบที่เป็นจุดจบของทุกอย่าง เพราะมันจบจริงๆอะนะ และไม่มีต่อแล้วด้วย ข่าวร้ายคือเรื่องนี้โดน Netflix ยกเลิกไปครับทำให้โลกทฤษฎีสมคบคิด คงต้องรอผู้ใหญ่ใจดี มาเอาไปสานต่อนั่นแหละครับ เรียกว่าเศร้ามากๆเลยแหละ คงได้แต่หวังว่าจะมีต่อนะ เพราะมันทิ้งปมใหญ่ไว้เหลือเกิน แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่อยู่กันมาจนถึงตอนจบของเรื่องนี้ด้วยนะครับ คือมันมีคนชอบเยอะมากเลยเรื่องเนี้ย ไว้ถ้ามีเกร็ดน่ารู้อะไร จะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันเรื่องต่อไปนะครับ